สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมประจำวันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับมุกสุพิศราค่ะ คุณผู้ฟังคะเช้านี้ค่ะมุกมีเรื่องที่จะมาฝากคุณผู้ฟังนะคะสำหรับใครที่ต้องการเลิกบุหรี่ค่ะรู้ไหมคะว่าเราเนี่ยสามารถเลิกบุหรี่นะคะโดยเริ่มต้นที่ร้านยาใกล้บ้านได้เลยค่ะซึ่งคุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่าการสูบบุหรี่เนี่ยไม่ใช่แค่ทำลายปอดแต่ยังทำลายกระเป๋าเงินแล้วก็เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคร้ายแรงมากมายค่ะแต่วันนี้นะคะคนที่มีสิทธิ์บัตรทองหรือว่าบัตรทองสามสิบบาทนี่แหละค่ะสามารถเข้าไปรับคำปรึกษาแล้วก็รับยาช่วยเลิกบุหรี่ได้ฟรีนะคะที่ร้านยาคุณภาพสามสิบบาทรักษาทุกที่ค่ะ ซึ่งการเจ็บป่วยจากการสูบบุหรี่นะคะถือว่าเป็นหนึ่งในสามสิบสองกลุ่มอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.และสภาเกษตรกรรมได้ร่วมกันเพิ่มบริการให้ผู้ใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าบัตรทองสามสิบบาทไม่ว่าจะมีสิทธิ์บัตรทองอยู่ที่ไหนนะคะถ้ามีอาการเหล่านี้ก็คือเป็นอาการเจ็บป่วยจากการสูบบุหรี่ค่ะเช่นโรคทางเดินหายใจ ไอภูมิแพ้หรือว่าโรคที่เกี่ยวกับทางเดินอาหารนะคะเช่นโรคกระเพาะหรือโรคกรดไหลย้อนที่มีบุหรี่ทำให้มีส่วนเป็นส่วนกำเริบได้แล้วก็อาการเจ็บปวดต่างๆอะค่ะก็สามารถปรึกษาเภสัชกรแล้วก็รับยาตามอาการนะคะพร้อมยาที่จะทำให้ช่วยเลิกบุหรี่ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในร้านยาที่เข้าร่วมสามสิบบาทรักษาทุกที่ค่ะเพียงแค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวแล้วก็สังเกตสติกเกอร์นะคะสีแดงๆที่เขียนว่าสามสิบบาทรักษาทุกที่ค่ะซึ่งขั้นตอนการรับบริการนะคะขั้นตอนแรกเลยก็คือเภสัชกรจะซักประวัติค่ะแล้วก็สอบถามความสมัครใจในการเลิกบุหรี่ซึ่งหากพร้อมนะคะที่จะเลิกบุหรี่ก็สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วก็เภสัชกรค่ะจะให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำวิธีการบำบัดนะคะไม่ว่าจะเป็นวิธีการหรือว่าพฤติกรรมในการบำบัดนั่นเองค่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายเลยก็จะมีการให้ยาช่วยเลิกบุหรี่สำหรับใช้ในหนึ่งสัปดาห์จากนั้นก็ให้มารับยาเพิ่มแล้วก็ติดตามอาการทุกสัปดาห์เป็นเวลาสี่สัปดาห์เมื่อถึงสัปดาห์ที่ห้านะคะก็ต้องเลิกบุหรี่ให้ได้ค่ะซึ่งสำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถเข้าไปดูรายชื่อร้านยาที่เข้าร่วมโครงการได้ที่เว็บไซต์ของสปสช.หรือว่าสามารถพิมพ์ได้ที่ร้านยาในโครงการสามสิบบาทรักษาทุกที่ก็ได้นะคะ ก็สำหรับใครที่อยากเลิกบุหรี่นะคะ ก็สามารถเริ่มได้ที่ร้านยาใกล้บ้านในโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว โดยสามารถปรึกษาเภสัชกรเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ รับยาบรรเทาอาการเจ็บป่วยจากการสูบบุหรี่ แล้วก็มีการรับยาแล้วก็คำแนะนำนะคะ เพื่อช่วยเลิกบุหรี่ได้อย่างปลอดภัยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ สำหรับใครที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติม ก็สามารถโทรได้ที่สายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ฟังก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะ กลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้าเวลา หกนาฬิกาทางสวทนครพนม FM เก้าสิบจุดสองห้า MHz วันนี้มุกสุพิศราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ